วีรกรรมตอนอยู่เภสัชมหิดลพวกผมทำอะไรไม่ดีบ้างครับ อาจารย์อ่ะให้อาจารย์ดีกว่า
ปกติพี่จำแต่เด็กดี ไม่จำเด็กเกเร
นะ ก็เลยอาจารย์เลยจำผมได้ แต่จำบอสไม่ได้
เอ้าจำไม่ได้ทั้งคู่ดิ
ไม่เบนเขาจะมีวิธีการก็คือว่าเวลาเจอหน้าเขาจะแนะนำตัวว่าเขาชื่ออะไร เขาชื่อเบนครับอ่าทำหน้าที่อะไรในสโมสรนักศึกษา เขาจะเป็นคนแนะนำตัว เพราะฉะนั้นจะจำเขาได้ตรงนี้
เออพอพอแนะนำตัวก็เลยจำได้
อืม ก็คือผมลืมแนะนำตัว
เออ ใช่แค่นั้นเอง ผิดผิดแค่ตรงนี้แหละ ผิดแค่ตรงนี้แหละ
แต่ว่ามีอะไรที่ผมได้ผิดพลาดที่มีการสร้างวีรกรรมอะไรไว้บ้างไหมครับอาจารย์
ไอ้ที่จำได้เนี่ยเอาจริงแล้วนะ เรื่องดีๆ ไม่ค่อยมี เขาจะเป็นคนที่ตัวใหญ่เนาะแล้วดูเกเรที่สุดในช่วงนั้น เขาจะเดินหน้ามุยไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์ แล้วก็ไม่ได้อยากคุยกับใคร
ขอโทษครับอาจารย์ ตอนนั้นแค่แบบว่าเรียนหนัก มันมันใกล้
ซีเรียสเครียดเครียด
มันใกล้ติด F ครับอาจารย์
เรียนหนักอะไรเห็นในห้องเลคเชอร์ก็อยู่แถวหลัง นอนหลับอยู่ฟุกฟุกนอนอยู่แถวหลังเลย
พักผ่อนอยู่ตลอดเวลา
ใช่พักผ่อนตลอดเวลา
วันนั้นมันอาจจะเป็นวันที่ผมเห็นเกรดพอดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าที่ที่อยู่หลังห้องก็ก็หลับจริง
เห็น เห็นเกรดทุกสัปดาห์เลย
ต้องบอกว่าหลังจบเนี่ยพวกเธอดูเป็นผู้เป็นคนขึ้น
อุ้ยอุ้ยขอบคุณครับ
อ่าดูมีพัฒนาการ
โอ้ผมครับขอบคุณครับ
ทั้งในเรื่องของภาพลักษณ์ แล้วก็เอาจริงก็คือความรู้เนี่ยก็คือความสามารถเนี่ยก็คืออาทำงานหลายอย่างเนาะที่มันพัฒนาวิชาชีพเภสัชนะคะ
ยินดีมาก
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
และเห็นการพัฒนา
แต่
ๆอ่ะ
แต่ทั้งสองรุ่นเป็นรุ่นที่จริง ๆ คณะก็ภูมิใจนะครับ เพราะว่ามีตัวแทนมีเอ่อเพื่อนๆ รวมถึงพวกเราเองก็ประสบความสำเร็จกันค่อนข้างเยอะ
อาจารย์กวงอยากเสริมอะไรไหมสำหรับเบนซ์กับบอสอ่าเมื่อกี้อาจารย์เน้นไปละ
อ่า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 
สำหรับเบนซ์กับบอสเหรอ
ครับ
จริง ๆ ก็รุ่นนี้สอนกันเยอะ แล้วก็ค่อนข้างสนิทกับรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะเนอะก็เป็นเด็กดีนะจริง ๆ แล้วอะทั้งรุ่นจริง
จริงๆ
ๆแล้วจริง
จริงๆแล้ว
ๆแล้วดูดีๆ
ดูดีๆ ดูลึก
ดูดีๆ
ดีอยู่ครับ อาจารย์บอกดีอยู่
focus group ดีกว่าอะไรเงี้ย
ๆอ่าใช้เวลาใช้เวลาในการในการ
อาจจะต้อง focus group
สำหรับรุ่นผมจำอาจารย์กวงได้ดีมาก ข้อสอบอย่างตึงเลย ออกมานี่
เป็น
ร้องไห้
เป็นรุ่นแรก ๆ ครับ ไฟกำลังแรง
เพิ่งกลับมา
ใช
ตอนอาจารย์อ่ยู่บนเวทีนะครับ แบบหน้าตึงเปี้ยเลย บอกว่าตั้งใจสอน
จริง ใช่ใช่ใช่
นี่แก้ได้ดีนะ แก้ได้ดี
ใช่
ไม่ไม่ไม่เขาตั้งใจสอน่แต่เห็นคนนอนหลับเขาก็เลยแบบ
ใช
จาน
ยิ่งตึงเออ
ผมก็ไม่ได้หลับคนเดียว
วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ สวัสดี
ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ